ขบวน 260 นะครับ วันนี้ปู่ GEK นะครับ 4038 นะครับ เสียงห้ามล้อหวานมากเลยนะครับ ออกจากทางรถไฟสายมรณะนะครับ เข้าสู่ทางประธานนะครับ สำหรับขบวน 260 นะครับ ที่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ เข้าทางประธานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปจอดที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ เมื่อเข้าสู่ทางประธานแล้วนะครับ ก็มาจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ กำลังจะเคลื่อนขบวนออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ผ่านที่กั้นทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุก ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ ผ่านไปแล้วนะครับ